สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนท่านผู้ชม ทั่วทิศแดนไกลนะครับทุกสี่ภาค วันนี้มีนิมิตหมายที่ดีนะครับไทยได้พาพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาหล่อพระที่วัดเพลงนะครับ วัดเพลงกลางสวนตั้งอยู่ที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับถนนพรานนก พุทธมณฑลสายสี่นะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ แขวงบางพรมนะครับตลิ่งชันกรุงเทพพระมหานครนะครับวันนี้มีนิมิตหมายที่ดีได้หล่อพระร่วมกันนะครับสาธุสาธุไปด้วยกันนะครับสาธุชมไปด้วยกันนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้วัดเพลงได้มีพิธี งานหล่อพระ ขึ้นนะครับผม เป็นพระประธาน ประจำศาลาการประเรียนชั้นที่หนึ่ง ปรางมารวิชัย ทรงเครื่องกษัตริย์นะครับหน้าตักห้าสิบเก้านิ้วทีเดียวนะครับผม การหล่อพระครั้งนี้ ได้มีสาธุชนท่าน
สวัสดีครับ
ผู้ใจบุญและผู้ร่วมกุศล ในพิธีการงานหล่อพระครั้งนี้ทั้งประธานหล่อพระและเจ้าอาวาสวัดเพลง พร้อมๆกับ คณะ ของฝ่ายผู้นำต่างๆท้องถิ่นนะครับ เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออบต.หรือส่วนต่างๆครับ ร่วมกันจัดงานขึ้นมาเพื่อ พิธีการงานหล่อพระครั้งนี้นะครับอนุโมทนาร่วมกัน สาธุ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 ครับชมไปด้วยกันนะครับ
ครับพี่พี่เพื่อนๆครับส่วนนี้ก็เป็นทางด้าน เตาหล่อหลอมนะครับเตาหลอม เพื่อจะหล่อหลอม ทองเหลืองให้เป็นน้ำ ก็จะได้เอาไปเทที่แม่พิมพ์นะครับ ส่วนมาด้านนี้ก็เป็นด้านซุ้มบวงสรวงนะครับซุ้มบวงสรวงก็จัดไว้ การบวงสรวงนั้นบวงสรวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้มาช้าไปนิดหนึ่งครับ เพราะไม่มีที่จอดรถรถแน่นเลยครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับ ครับส่วนนี้ก็ซุ้มบวงสรวงนะครับพี่ๆเพื่อนทุกท่าน ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นด้าน ฝ่ายช่างได้ทำการ โหมไฟขึ้นนะครับ โหมไฟขึ้นตามลำดับเวลาก็ยังมาไม่ถึงนะครับแต่ว่า ก็เป็นการโหมไฟขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับผม วัดเพลงนะครับวันนี้วัดเพลง พิธีงานละหล่อพระ วัดเพลงนะครับร่วมกัน ญาติสายบุญลานบุญก็เต็มนะครับ ฝักใฝ่หลายท่าน เพื่อแสวงบุญนะครับอนุโมทนาร่วมกัน สาธุสาธุครับ ครับขณะนี้ช่างก็ได้เปิดเตาเพื่อเขี่ยถ่านนะครับผม เติมเต็มของความ ร้อนนะครับ สถานการณ์นั้นก็เริ่มขึ้นทุกทุกขณะครับ ไฟนั้นก็เริ่มโหมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับเวลานั้นมาถึงแล้วครับ พร้อมชมพิธีการ เททองแบบโบราณไปด้วยกันนะครับพิธีเททองหล่อพระวัดเพลงนะครับวันนี้ เป็นภาพอันงดงามญาติสายบุญได้เดินทางหลั่งไหลมาพร้อมจิตพร้อมใจนั่งภาวนาจิต พร้อมกับเจ้าภาพ ร่วมกันเททองหล่อพระครั้งนี้อนุโมทนาพร้อมพร้อมกัน นะครับผม รวมถึงญาติสายบุญต่างๆ ที่มองเห็น ร่วมตั้งจิตตั้งใจ ภาวนาจิตน้อมส่ง จิตส่งใจไปถึงองค์พระร่วมกันครับสาธุสาธุกิจกรรมเริ่มขึ้นแล้วครับพี่เพื่อนๆชมไปด้วยกันนะครับอนุโมทนาร่วมบุญร่วมกุศลไปด้วยกัน บุญนั้นใครทำใครได้ ทำไปเผื่อผู้เจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดาพระอาทิตย์ทรงกฎเป็น ปรากฏการณ์ที่อัศจรรย์ใจมากนักครับ พิธีการเสร็จพิธีเรียบร้อยครับ ตอนนี้ทุกส่วนทุกฝ่ายก็จะได้ร่วม กันอนุโมทนารับศีลรับพร พร้อมกันนะครับฝ่ายต่างๆหลวงพ่อก็ได้พรมน้ำมนต์เครื่องหอม กับองค์พระแม่พิมพ์ที่ได้เทไปแล้วนะครับ อนุโมทนาร่วมกันสาธุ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  ครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยด้วยนะครับเพื่อจะได้นำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอ เป็นกระบอกเสียง ของงานพิธีเททองหล่อพระหรืองานบุญต่างๆกิจกรรมงานบุญตามรอยพระพุทธศาสนา ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับท้ายสุดสุดท้ายขอคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย